สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่น้องครับวันนี้ต้นกับไอ้กรแล้วก็เอ่อแล้วก็ท้าวขอรอพะนะ <laughs> วันนี้ต้นกับไอ้กรครับพี่น้องครับก็สิพาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดครับ กะตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบเป็นสิเที่ยงแล้วครับพี่น้องครับเพราะว่าเมื่อเช้านี้รถมันไอ้นี่นะครับเนาะรถมันเสียครับไอ้สายพานรถมันมีปัญหาครับเอาไปเปลี่ยน กะนี่นะครับตัวสิเดียวก็สิได้กินข้าวก็สิได้ออกมากัน เกือบสิเที่ยงครับมาครับมาลุ้นน้ำต้นกันไปก่อนครับว่ามื้อนี้สิได้เห็ดบ่เนาะครับเนาะหลังจากที่เมื่อวานก็พอได้แกงอยู่ ไปให้ก่อน สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเลยครับมาย่างป่าน้ำต้นกับไปก่อนครับ มื้อนี้ก็จักสิได้บ่ได้แล้วครับพี่น้องครับ มาสวยแห้งนะครับเนาะ <laughs> สิว่าสวยก็จะบ่แม่นสวยดอกจนมาสิเที่ยง เห็นตั้งแต่เสียงหมู่เพิ่นเอิ้นกันอยู่ทางในพุ่นล่ะครับพี่น้องครับ มื้อนี้คนก็มาป่าหลายอยู่ครับ พอรถปิกอัพพอรถมอไซค์อยู่นะครับเนาะ มาครับมาลุ้นนำกันครับสิมาหรือบ่มาครับมื้อนี้ ดอกแรกของมื้อนี้ครับพี่น้องครับ เห็ดดินครับ เห็ดหนานี่ก็เป็นสิหลายก่อนเห็ดหนาหนาว สิได้มีเก็บคือเมื่อวานมาเนาะเนาะ
เห็ดผึ้งเก้ากรัมครับ
รางวัลของคนมาช้าก่อน
มาสายวันนี้
อืม พอแล้วครับเห็ดเผิงนี่หยังบุ มันเห็ดเผิงเทียนมันเห็ดเผิงไข่
ขึ้น
ใส่ก่อน อืม มันกินได้อยู่ดอกแต่ว่าไอ้ซื้อมันน่ะเราก็บ่ค่อยเห็นสองดอกบ่
สองดอก
อืม เบิ่งแหน่ล่ะพี่น้องครับข้าจะสิเอาดอกข้างหน้าเบิ่งดอกข้างหลังสิเหยียบอยู่ล่ะอีกนิดเดียวนี่ครับสิมาเอาดอกนี้แล้วงั้น เอามาก่อนเป็นจุ่มเลย
อืมอันนี้ ดอกหาย
อืมไอ้ดอกมันหันที่ว่าดอกเงี้ยหันต้นว่าเป็นเห็ดอันนี้น้อยก่อน
อืม
เห็ดอันนี้ล่ะเห็ดเผิงไข่นี่แหละมันบานมันดอกใหญ่แฮง
อืม
นี่ครับดอกที่สิเหยียบมันหันล่ะครับสองดอก ข้าจะสิเหยียบมัน ว่าแต่สิบ่มีให้เก็บหน่อยก่อน นี่ครับดอกหนึ่งครับแย่งหมดแล้วบัดนี้
เลี้ยงมันได้ไง
อืมแย่งมดแดงกิน เห็ดเผิงไข่
เห็ดผึ้งไข่ครับสองดอก นี่ครับดอกหนึ่ง เขาไม่ใช่ดอกหนึ่ง ดอกเด็กดอกหนึ่งด้วย
อืม
มันผมทั้ง
อืมตาตลด
ดอก
อืม
เห็ดผึ้งไข่ครับ
นี่ก้อนดอกหนึ่ง เห็นไหมอยู่ใต้ใบไม้
อืมเนี่ย เห็ดผึ้งไข่ครับ
พี่ครับดอกหนึ่งครับ อยู่ใต้ใบไม้ครับ สักดอกไปก่อน
อืม สองดอก
สองดอก นี่ครับดอกหนึ่งครับ ห่วย
สามดอก
สี่ดอก
สี่ดอกก็
อืม ห้อยแมงแทะอะไรก่อน
อืมรอยแมงกิน
อืมกินได้เลย
ก็ยังได้อยู่ นี่ครับดอกหนึ่ง
เห็ดผึ้งหวานป่ะพี่กรณ์มาดูหน่อย ว่าแมนๆนะแต่มันดอกน้อย ตัดมาดูหน่อยต้องดูด้านหลังไอ้ด้านหน้ามัน
ใช่อยู่นะ
เออใช่อยู่เออแต่มันดอกเล็กเล็ก
สีเหลือง มันน่าจะมี
งานว่าแล้วไอ้กรณ์เอามา ดอกใหญ่มาแล้วพอดอกน้อยต้องมีดอกใหญ่
อืม เห็ดผึ้งหวานครับ นี่ใช่ไหม
อืมนั่นแหละ ไอ้กรนะเบิ่งเห็นน้ำหมากดอกนี้ได้ล่ะ เห็ดฤดูหนาวเนาะ
เดี๋ยว
ดอกแข็งอยู่แต่ว่ามันก็บ่งามปานใดดอก พี่กรผลไม้
ไหนอ่ะ
นู่น เห็นป่ะ
นั่น
ผลไม้ป่านะไหม ลูกแดงๆไหม
อ๋อเนี่ย
เออ อะไรเขาเรียกอะไร
ลูกเลย
หมากต้องแรง
อืม
หมากอะไร
หมักตองแดง
เออ <laughs> กินได้
กินได้
อืมมันเป็นยังไงรสชาติ
หวานหวาน
อืมหมากอะไรนะ
หมักตองแดง
เออ อืมมา ลูกแดงๆมันจะเป็นพวงแบบไอ้ดาวกระจายอ่ะ
อืม
กินได้ ดูดีๆนะบางลูกมันคล้ายๆกันแต่มันไม่ใช่ก็มีนะ ถ้าจะกินเอามาถามต้นก่อนเด้อ
อืม
ห้อยผู้ใดมาจิ้มไว้เนาะพี่น้องครับนี่ถ้าเจ้าบ่กินบ่ถ้าเจ้าได้อันนี้ไว้ นี่ก่อนดอกนึง
สวยนะ
อืมเห็ดผึ้งอะไรนี่
เห็ดผึ้งตอง
อืม พี่กรณ์มาดูอันนี้พี่กรณ์
อะไร
เห็ด เห็ดเลือดอะไรนี้น่ากลัวมาก <laughs> นึกว่าปิงไหมดู เห็ดอะไรไม่รู้
โอ้อะไร
เหมือนปิงไหมดู
อยู่น่ากลัว
เออตัวนี้ยิ่งเหมือนเลยก็ยังปิงครับเว้ย สยอง <laughs> แห่งมันโคตรยานปิงอยู่ มันจะยานครับพี่น้องครับแต่นักขีดแค่เดียมครับ พอแล้วครับพี่น้องครับสิ่งที่ตามหาหน่อยก่อน
เห็ดผึ้งขาลาย
อืม เห็ดผึ้งขาลายมันต้องมีเพื่อนมันอีกแน่ๆ
น่าจะมีอยู่ เห็ดผึ้งแดงครับ
จำเมื่อวานเมื่อวันก่อนได้ไหมพี่กันดอกบานๆ
เอาดอกใหญ่ๆนะ
เออนี่แหละดอกนี่แหละ
นี่เขาอีกดอกหนึ่ง
พออีกแล้วครับนี่ครับเห็ดเผิงเห็ดเผิงไข่ครับ ข้างในไหลก่อนก็ยังดากเล็กหน่อยนะ
เห็ดผึ้งไข่
เออเหมือนตัวเด็กเลย
อืม
สวยเป็นดอกหนึ่งครับ
เห็ดผึ้งไข่ครับ เห็ดผึ้งไข่ครับ สองดอก เห็ดผึ้งไข่ครับ
ใช่เห็ดผึ้งหวานป่ะ
เอาผึ้ง ผึ้งหวาน
เห็ดผึ้งหวานดอกเล็กอืม คำละดอกนู่นไกลๆพุ่น
อืมดอก มันอยู่ใกล้ๆกัน
อืม
นี่ด้วยดอก
อืมกล้องเขาว่าได้ด้วยครับพี่น้องครับติดอุ้มใหม่ครับ
สามดอก
อืม
เห็ดดินสองดอกครับ
พี่น้องครับพอไข่ครับ พี่กรณ์มาดูไข่ดู ไข่อะไรเนาะนี่ไข่ไข่เห็ดละโงกป่ะ ไข่ใหญ่อยู่ดิ
อืม
เออไข่เห็ดละโงกขาว
ก็รู้แล้วดอกเหลือง
อ๋อละโงกเหลืองก็มี นี่ไข่ละโงกขาวครับ ครับดอกหนึ่ง ละโงกเหลืองตูมกำลังบาน
เห็ดผึ้งหวานครับสองดอก นี่ครับดอกหนึ่ง เห็ดดินครับ เห็ดพุงหนูครับ
ฮะ เห็ดอะไรนะ
พุงหนู
พุงหมู
พุงหมู สองดอก
เห็ดพุงหมูเห็ดพุงหนู
โอ้นี่นี่นี่
อ๋อมีอีกด้วยทางโน้นไปเบิ่งทางผลกันไปน้องครับ เอาเขาไปเห็นอันนี้ได้ก่อนน้องหัน เขาไปเห็นอันนั้น
อืม
เขาเห็นอันพุ่น
มีอีกนี่
เออนั่นแหละเขาเห็นอันนั้นแหละแต่พ่อเขาหันกล่องไปทางนั้น
เห็ดพุงหมูครับ นี่ครับดอกหนึ่ง เห็ดดินครับ เห็ดเพิงคารายครับ
หายากหน่อยก่อนมานี่เห็ดเพิงคา
เดินนาน
อันนี้ดอกที่สองของมือนี้มั้งมันบ่
ดอกที่สอง เห็ดเพิ่งตองครับ
ดอกงามเนาะ
อืมสวยครับ
พี่น้องครับเห็ดละโงกตูมครับ กำลังขึ้นเลยกำลังงามเลย ละโงกเหลือง สวย
เห็ดเพิงคารายครับ เห็ดกอกอครับ
เห็ดอะไรนะ
เห็ดกอ
อ๋อ เห็ดเผิงไข่บ่นี่ก่อนมาเบิ่งกันนะ ที่แม่นเห็ดเผิงดอกแรกนั่นล่ะข้อยว่าอันเดียวกันที่เฮาพ้อดอกแรกไหม
อืม เห็ดดินครับ
มีดอกตูมนำ
ดอกตูม
เห็ดผึ้งป่ะล่ะพี่ก่อน
ใช่ไหม
เออใช่อยู่เห็ดผึ้ง
เห็ดพุงหมูครับ
เริ่มสิเฒ่าจักหน้อยครับแต่ก็ยังกินได้อยู่นะครับ เหมือนครับอยู่ในกอไม้ครับ อืม อืม สองดอก อันนี้บ่ทันเฒ่าครับ เพราะงั้นในกอเนาะพอดอกหนึ่งมันเราย่างไปเอาดอกน้ำผมพอ หายจ่อย เริ่มมองจ่อยไปน้องลงมองจ่อย
เออนั่นแหละ
อ๋อ ว่ามาปอให้เก่าครับ ให้ตายก็ยังมาวนหาจนพอโอ้ยดอกงามเนาะ
สวย เห็ดพุงหมูครับ
เห็ดผึ้งหวานบ่
เออ
เออมาเอาทางนี้ก่อนเร็ว
มันตะกร้าวางไว้เนี่ย
เออตะกร้าวางไว้เดี๋ยวจะลืมอีก
ดอกไม่ใหญ่เลย
ก็ละครับพี่น้องครับเห็ดละโงกเหลืองเอ้ยเห็ดละโงกขาวครับ เห็ดละโงกพี่กรณ์
กี่ดอก
ดอกเดียว
โอ้ดอกสวยนะ
เออดอกงาม ละโงกขาวอย่างดี ละโงกขาวตูม
เห็ดผึ้งหวานครับ
กี่ดอก
ดอกเดียว
จริงเหรอ นู่นดอกนึง
ไหน
นู่น เห็นปะ นู่นใต้ใบไม้นั่น
อันนี้
เออสีสีคือใบไม้แห้ง <laughs> แน่มาเห็น
มองไม่เห็น เห็ดผึ้งหวานครับ
ดอกน้อยแต่แกงแซ่บครับ
เห็ดดินครับ
พี่น้องครับเห็ดละโงกดอกนี้ไหม งามครับ กำลังโผล่ออกจากไข่เลยนี่ก่อน
อืมสวย
เสียงเขาเรียกกันในป่า ครับพี่น้องครับวันนี้ต้นกับไปก่อนกับสิพากันกลับบ้านแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาจากโมงก่อนก่อน
จะบ่ายสามแล้ว
เกือบจะบ่ายสามแล้วครับพี่น้องครับนี่ก็มาเบิ่งเห็ดเฮาเนาะครับเนาะ นี่ มื้อนี้ก็ได้พอแกงครับพี่น้องครับบ่ได้ได้หลายคือเมื่อวานเมื่อก่อนเนาะเพราะว่าเฮามาตอนเกือบสิเที่ยงแล้วแห้งหน่อยก่อน
ครับเที่ยง
ก็ยังหลงเหลือให้เก็บอยู่ครับนี่ ก็ได้เห็ดเผิงสารพัดล่ะครับเห็ดเผิงร่วมนะครับเนาะก็มีเห็ดละโงกลอยออกอยู่ครับเห็ดละโงกขาวละโงกเหลืองก็มีอยู่ แล้วก็เห็ดเผิงขาลายก็ บ่ค่อยเห็นเราได้จักดอกบ่ครับมื้อนี้ ก็มีพี่น้องบางท่านบางคนเพิ่นก็ว่า ส่งมาให้กินแหน่เพิ่นอยากกินจังซี่ต้นก็บ่ฮู้เนาะครับว่าสิส่งจั่งใดเนาะครับแต่บ้านใกล้ๆกันก็พออยากแกงเอาไปสู่กินพุ่นล่ะครับพี่น้องครับแต่นี่มันผมก็บ่ฮู้ว่าผมสิส่งไปจั่งใดจั่งสิบ่เน่าจังซี่เนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับที่เขามาย่างป่าเป็นหมู่ต้นกับไอ้กรครับก็คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้แหละครับขอบคุณพี่น้องหลายๆครับเดี๋ยวจังคอยประกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ต้นกับไอ้กรก็ขอตัวกลับบ้านก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ